สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ มักบ่คะตอแหลนี่ พี่น้องมักบ่คะตอแหลนี่ พี่น้องสบายดีบ่จ้า สาวมนก็สบายดีอยู่เด้อจ้า บ่ได้เป็นหยังเด้อจ้า <laughs> มักใช่ไหม ชอบใช่ไหมคะ ไอ้ตอแหลตอแหลนี่ อืม มักให้สร้างภาพบ่คะ บ่มักแบบเรื่องจริงผ่านจอบ่คะ อืม ต้องพูดเพราะๆ คนสมัยนี้ชอบพูดเพราะ ชอบคนตอแหลค่ะ คนสมัยนี้เด้อพี่น้อง บอกไว้เลย คนสมัยนี้มักคนตอแหล บ่มักคนตรง บ่มักคนโผงผาง อืม มักใส่หน้ากากหากันว่าซั่นซะ <laughs> อ่ะ ก่อนอื่นกาขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะเด้อตอแหลบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ คนคนนี้ตอแหลบ่เป็นนะคะ เออเสี่ยวมาตอบคอมเมนต์หมาขี้เรื้อนนะคะ อ่า เด้อ มีการมาถามเฮาอีกเบิ่ง ตอนแรกก็ว่าสิเฉยๆสิเงียบๆให้มันเว้าไปว่าเฮาย้านมันเฮากลัวมันน่ะนะว่าพวกคอมเมนต์น่ะนะ ให้มันเก่งไปให้มันพิมพ์ไปเอามันจนมันน่ะ พอมาดูคอมเมนต์นี่นะมันสะดุด อุ๊ย สะดุด พี่น้องมันบอกให้ข่อยตึงไว้ผู้เด้พี่น้อง อยากดังว่าซั่นซะอยากมาดังในช่องของกูเหรอ อืม อยากมีตัวตนในช่องของกูว่าซั่น อืม เอาเด้อพี่น้อง ขอสิอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง เพิ่งได้เงินยืมมาเลย ขนรถออกมาโชว์หมดเลย ยืมเงินไผนี่ กูไปยืมเงินไผ ใส่หลักฐานไปเอามาดู กูไปยืมเงินผู้ใด กูไปขอผู้ใด กูไปยืมผู้ใด มึงคือรู้ดีแท้ ฮะ ใช่ว่าคนแบบกูนี่บ่มีเครดิต เครดิตบ่มีพอ เออ ยืมไผก็บ่ได้ ยืมไผก็บ่ให้ บัดนี้คือสิว่ากูมีอันไปยืมเงินคน ฮะ ถามแน่ เหนื่อยไหม ถามจริง สร้างภาพเพื่อโกหกชาวโลก เพื่อ นี่มันถามข่อย กูก็สิตอบมึงนะ มึงเหนื่อยไหมกับการมึงมาตามชีวิตกู ตามจิกชีวิตกู อ่ะ เหนื่อยไหม ฮะ ถ้ามึงเหนื่อยมึงก็นอนนะ มึงนอนพักเลย นอนพักที่บ้านมึงน่ะ เออ เหนื่อยไหม ถามจริง สร้างภาพเพื่อโกหกชาวโลก เรื่องอะไรคะ กูโกหกเรื่องอะไรล่ะคะ ถามหน่อย บอกกูหน่อยค่ะ อีประสงค์ดี อีประสงค์ร้าย บอกกูหน่อยค่ะ อืม นะ ในกรณีกูสิยืมเงินไผหรือกูบ่ยืมเงินไผ มันก็บ่ได้เดือดร้อนผู้ใด มันบ่มีผู้ใดมาใส่ให้กู ถึงกูยืมกูก็ใส่เอง กูหาใส่เอง กู กูบ่มีกูก็ต้องยืม กูเป็นคนรวย นะ ถ้ามึงสิว่ากูยืมเงินคน เออ การที่คนอื่นเขาจะให้มึงยืมน่ะ มึงมีอะไร มึงทำอะไร อ่า มึงมีงานมีการไหม มึงมีอะไรมาค้ำประกัน การยืมเงินคนน่ะ ถ้ามึงไม่มีรายได้เขาก็ไม่ให้มึง เข้าใจไหม คนยืมเงินคนได้แสดงว่ามีเครดิต อ่ะ บ่เห็นบอกเขาไปกู้เงินตามธนาคารธนาคารแสดงคนมีเครดิต คนอื่นน่ะอยากจะกู้จะตาย กูยังอยากจะกู้เลยธนาคารแต่กูไม่มีเครดิต กูกู้ไม่ได้ กูไม่มีอะไรไปให้เขา เขาไม่ให้กู้ ใจจริงกูอยากกู้ธนาคารกูได้นี่ <laughs> กูไม่อยากกู้ได้เงินมันหน่อยมึงอื่นนะอืม กู้ธนาคารเลยเอาเงินเป็นก้อนๆเลยค่ะ นะ ถ้ากูมีเครดิตพอน่ะ เข้าใจไหมอืม กูถามมึงแหละครับ มึงสิมาถามกูว่าเหนื่อยไหมล่ะกูสิถามมึงเองนั่นว่ามึงน่ะเหนื่อยอยู่บ่กับการมาจับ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 ผิดอันชีวิตครอบครัวของกูหะนะกูถามมึงแน่มึงน่ะเหนื่อยอยู่บ่กูบ่เห็นกูบ่เห็นว่ากูสิไปวุ่นวายกับพวกมึงเลย กูบ่ได้รู้เลยว่ากูจะไปยุ่งวุ่นวายทำไมกูไม่ได้เคยยุ่งวุ่นวายกับชีวิตพวกมึงเลย แล้วเป็นยังมึงถึงมาวุ่นวายกับชีวิตกูแท้เป็นยังมึงคืออยากรู้อยากเห็นแท้กับชีวิตครอบครัวกูสิเป็นจังไดสิไปไสหรือสิมาไสฮะกูถามแน่เออเดี๋ยวนะบัดนี้ พ่อแม่แก่แล้ว เราควรหาเงินดูแลเขา ไม่ใช่จะไม่ใช่จะหาภาระไปให้เขา ปากเบาได้เบานะ อ่านแล้วอย่าลบนะ แขวนไว้ให้คนอ่านอืมโอ้ยอีคนดี อีผู้ดี มึงหมายความว่าจังใดเกาะที่มึงเว่ามันนี่มึงหมายความว่ากูไปหาปู่แหลมเนี่ยกูไปเอาเงินนำปู่แหลมบอกฮะ กูไปเยี่ยมแม่เยี่ยมพ่อเนี่ยกูไปเอาเงินนำปู่แหลมบอกฮะ มึงจังว่ากูเอาภาระไปให้เพิ่นฮะ กูถามหน่อย เออ กูจะบอกไว้ให้นะ ให้มึงเบิ่งเอา เออ เบิ่งเอาญาตากับปู่แหลมนะเพิ่นสิมีหยังให้กูล่ะ เพิ่นจะเอาหยังให้กูล่ะ เออลำพังเพิ่นก็แย่อยู่แล้วอยู่แบบนั้นหั่นเออ เข้าใจบ่กูไปเยี่ยมพ่อก็ว่ากูไปหายืมเงิน กูไปกู้เงิน กูไปขอเงิน กูไปยืมเงินเออตายแหละถ้าแม่นว่าเรามีอะไรกูยืมอะไรมันไม่ผิดนะ ลูกเต้าไปเอาเงินพ่อเงินแม่นะ มันไม่ผิดนะคะ ทุกคน เออ เวลาพ่อแม่เจ็บป่วยกับลูกเป็นคนเบิ่ง เวลาลูกเต้าบ่มีกับพ่อแม่ก็ต้องซอยเหลือ เป็นเรื่องปกติของคนเป็นพ่อเป็นแม่อยู่แล้ว นะ แต่อย่ามาใส่กับครอบครัวกู อย่ามาใส่กับครอบครัวกู ว่ากูนี่เอาภาระไปให้คน อย่ามาใส่กับครอบครัวกู นะ กูบอกไว้เลย เมื่อในวันพระนะ ถ้าสิ่งใดมึงเว้าออกมาเนี่ยมันบ่แม่นความจริงนะ สาธุ กูขอให้มึงมีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวันคำเว้าของมึงนี่ กูไปยืมเงินไผมึงสารแน่มึงบอกมาเลย มึงบอกมาเลยว่ากูไปยืมเงินไผเออ บอกกูไปหาตาแหลมหายายตาลกูไปหยังเออ กูก็ไปเล่นนะกูอยากไปเล่นกูพาลูกกูไปหาปู่มันบันนักหัวมึงสิบอกกูถามเนี่ยเรื่องพ่อเรื่องแม่กูนะมึงก็ต้องบอกดอกว่ากูต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะเขากูมีกูให้แน่นอน กูบ่ให้คนนอกอย่างมึงนะมาสั่งสอนกูดอกกูสิบอกไว้ให้ เออ เรื่องพ่อเรื่องแม่นะ แม่มอนคือกัน ถ้ากูมีกูให้เต็มที่เลย เออ คนเฮาเวลาเฮาบ่มีก็ต้องพึ่งพาอาศัยผู้เป็นพ่อเป็นแม่ มันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าพ่อแม่เจ็บป่วยก็ลูกเป็นคนเบิ่งคนแยงบ่แม่นคนอื่น นะ ต้องเข้าใจนะ อืม บ่แม่นสิมาเว้าแบบนี้นะ เออ มีการบอกอย่าลบนะ กูสิลบหีแม่มึงหยัง กูพัดญาติมึงสังกูจังสิไปลบ อืม กูแฮ่งอยากเห็นตัวตนมึงผุ่นตัว เออ กูแฮ่งอยากฮู้จักบ่อนอยู่บ่อนอาศัยมึงผุ่น เออ ถ้ามึงแน่จริงนะมึงบอกมาหน่อยแม่ มึงอยู่ไส มึงอยู่จังหวัดใด มึงอยู่อำเภอใด มึงอยู่ตำบลใด มึงบอกมาหน่อยแม่ กูบ่ได้ไปหามึงดอก กูแค่อยากฮู้จักว่าสันดานแบบมึงเนี่ยมันคนจังหวัดใด อืม เข้าใจบ่ เว้าขึ้นโกหกตอแหล กูโกหกอีหยัง สิ่งที่ชูเว้ามาเนี่ยชูก็หาหลักฐานมา เอาหลักฐานน่ะมาให้กูเบิ่งแน่ กูอยากเห็นคือกัน มันแม่นหยัง นะ มันแม่นหยัง เรื่องกูนะมันสิไปไสหรือบ่ไปไสก็บ่ได้เกี่ยวกับไผ กูสิบอกไว้ให้นะ กูสิผิดกับไผ กูสิทะเลาะกับไผก็บ่ได้เกี่ยวกับไผ คือมันเรื่องของกู อืม สู้เว้าคอมเมนต์กันนี่ โอ้ย เว้าขึ้นนี่ ติดคุก อืม ติดคุก หนังหน้าอย่างมันไม่มีเงินประกันตัวหรอกนู่นนี่นั่น เอ้า กูก็งงเลย กูยังไม่รู้เรื่องเลยคำนี้น่ะ อะไรวะ เรื่องอะไรวะ อยู่ซื่อกูก็สิไปอ่านร้องเพลงสิกูคุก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  เออ มาบางคนมาคอมเมนต์เนาะ หมายถึงคนคอมเมนต์เด้อพี่น้อง อืม เป็นจังไดล่ะมึง ไปฮ่องกงมาปะ ฮ่องกงใช่ล่ะ กูก็อยากไปอยู่ฮ่องกงนะ กูมีเงินกูเคยเว้าเลยดิ เออ ถ้ามีก็เอาหลักฐานมาเลย กูอยากเห็นหลักฐาน เอามาสิ เออ เอามาให้กูดูสิหลักฐานนะว่ากูไปใช้มาแน่ แล้วจำเป็นไหมที่กูไปแล้วกูอยากถ่ายยังกูบ่อยาก กูอยากลงคลิปยามใดกูก็สิลง กูบ่อยากลงมันก็เรื่องของกู สูสิมีสิทธิ์หยังทำไมไม่ลงคลิปล่ะ ไปนู่นไปนี่ คือว่าแลนเส้นนี้ไปทางหาปู่ไหนจะไปทางนู้นทางนี้ มันไปทางไหนมันเป็นยังไงรถก็รถกูนะ เออ กูสิหมุนไปทางใดก็ได้ ในประเทศใบนี้ในโลกใบนี้ ขอแต่มีเงิน แล้วจำเป็นยังล่ะมันเรื่องของกูนะ กูต้องสิมาอธิบายให้พวกมึงฟัง เออ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เว้าเฉพาะผู้ที่มันเว้าใส่ครอบครัวข่อย ข่อยบ่ได้เว้าภาพรวมอันนี้หั่น เพราะว่ามันหยาบคายสกับซุ้มข่อยเกินไปแล้ว ตั้งแต่เดินทางแล้วค่ะ ตั้งแต่เดินทางแล้ว
เขาเรียกหมิ่นนะ
อืม
หมิ่น
หนังหน้าอย่างมึงนะไม่มีปัญญาประกันตัวหรอก กูยังงงเลยประกันยังกูไปเห็ดยังวะ กูไปทำอะไร อ่ะ บุตรหนึ่งเอ้ยทนายส่วนตัวเซโน ว่าเว้าใส่ข่อย พี่น้อง เอ้า คำว่ารู้จริงก็คือสิบ่ฮู้จักจะมีทนายหรือบ่มีทนาย คือบ่รู้ซะ คำว่าฮู้จักว่าไปสองไปศาลไปเลยพี่น้องเพิ่นเว้า เอ้า ถ้าคนรู้จริงก็ต้องฮู้แล้วว่าข้างคกมีทนายบ่หรือบ่มีทนาย ถ้าว่ารู้จริง เออ แน่ ตอบบ่ได้บัดนี้ แสดงว่ารู้ไม่จริง เออ เอาเป็นว่ามีหน้าที่เบิ่งเบิ่งคลิปเบิ่งไป อย่ามาสารแหน่เรื่องส่วนตัวของกู กูมีเวลากูก็สิเว้า เป็นครอบครัวเดียวกันก็จริง อืม ยังก็เคยเห็นคอมเมนต์ใช่ว่าเป็นครอบครัวเดียวกันมีหยังก็ต้องบอกกัน ครอบครัวโซเชียลนี่นะ ครอบครัวเดียวกัน ให้กูเปิดเผยเรื่องเรื่องส่วนตัวของกูในโซเชียลนี่นะ เหรอ เออกูสิบ่มีความลับเลยว่างั้นเถอะคืออันครอบครัวเดียวกันกูก็ต้องบอกเบิดว่าซั่นซะ เออซอยเหลือกูบ่ล่ะสิซอยบ่ล่ะกูสิได้บอกสิซอยเหลือครอบครัวกูบ่ล่ะ เออ ถ้าครอบครัวเดียวกันก็ต้องซอยเหลือแหละ ส่งยืนแหละเลี้ยงดูเลยลูกกูซอยกูแหละเรื่องครอบครัวสกูเสียค่าน้ำค่าไฟสกูแหละ อ่า เรื่องบางเรื่องอ่ะเราก็ไม่สามารถที่จะพูดออกโซเชียลได้ เราไม่ได้อวดเก่งและเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น นะคะ ไม่ใช่ว่าไปไหนมาไหนก็โกหกทำไม ไปศาลก็บอกว่าไปศาลจะโกหกทำไม เอ้ามันเรื่องส่วนตัวฉันฉันจะพูดไม่พูดมันเรื่องของฉัน มันเกี่ยวอะไรกับพวกคุณ พวกคุณจะมีสิทธิ์อะไรอยากมารู้เรื่องทำไมไม่ไปรอที่หน้าศาลเลยล่ะรู้ว่าจะไป <laughs> เอ้าเอามือนี้อีกข้างหกสิบไปศาลไปเลย เออถ้ามันเป็นจริงนะก็ไปยืนเลยถ่ายรูปโอ้ยสาวมนบ่นี่จะมาศาลบ่จะมาหยังนี่จะมีธุระหยังมาหยังนี่เจ้าต้องไปเบิ่งแบบนั้นเลยเจ้าอย่าไปอย่าไปเชื่อคน ถ้าอยากรู้ก็คือไปยืนรอหน้าศาลเลยค่ะ เออว่าไปจริงหรือบ่ไปจริงก็ไปเบิ่งเลยในไซส์ล่ะคุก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 ในไซส์ล่ะภาพอยู่คุกอยู่ไสเอามาเบิ่งภาพที่คุกอยู่ไสเอามาเบิ่งข้อยก็อยากเห็น เอามาเบิ่งดู เออบ่แม่นสิมีหมามันบอกเอ้ยผัวเมียเมียใส่เสื้อเหลืองผัวใส่เสื้อบานเย็นผัวใส่ทรงทหาร อ้าวก็ใส่ตั้งแต่ไปพูดได้ล่ะส่งส่งเสื้อก็ได้ เออถ้าอยากฮู้จริงนะอย่าไปอันนั้นโอ๊ยกูบ่เชื่อหรอกอันนี้กูต้องไปเองถ้าคนอยู่แถวกรุงเทพนะ เออถ้าไปเบิ่งเองแหละไปยืนอยู่หน้าศาลเลยไปถ่าเบิ่งก็เห็นแล้วแหละถ้าไปมันสิไปยากอีหยังก็เข้ามาทักแล้วแหละ เออบ่แม่นสิไปลักแอบถ่ายรูปแบบนั้นเขาเรียกหมารอบกัดหมาไม่กล้าซึ่งซึ่งหน้าอืม นะ ถ้าเห็นถ้ามีก็เอาออกมากูก็อยากเห็นคือกัน อ่า เอาออกมาเลย อืม เรื่องกูสิโกหกบ่โกหกแล้วเรื่องหยังล่ะบัดสู้เซิงกันกับผัวสู้สู้สิออกมาหาเว้าซะบ่ซะ เอ้าสมมุติสู้นอนหยังกันมีหยังกันกับผัวกับลูกกับเมียสิออกมาเว้าให้ชาวโลกฟังบ่เรื่องแบบนี้ อันนี้คือคำเปรียบเทียบเปรียบเปยเด้อ อืมเข้าใจนะคะ อืม ถามว่าเหนื่อยไหมกูถามมึงอะมึงเมื่อยบ่มึงตามชีวิตกูนี่มึงเมื่อยบ่ ฮะถ้าเมื่อยก็พักผ่อนเด้ออีหล่า ถ้ามึงเหนื่อยนักมึงก็พักซะ หรือไม่ก็พักยาวไปเลยไปซื้อกระโลงมันอะแล้วก็นอนอยู่นั่นนะกินยาตายแล้วก็นอนอยู่ในโรงน่ะ อืมนะ อยากฮู้อยากเห็นแบบจิแบบจิ้มแบบจิ้มแบบจิแบบจิ อืม บุตรหนึ่งบ่มีเงินประกัน บุตรหนึ่งโอ้ยมันต้องติดเสาร์อาทิตย์นู่นแหละวันจันทร์นู่นแหละเออมันถึงได้ออกเออยายหมอนกับอีลิงกังนี่ต้องไปอยู่ในห้องขัง ถ้าคนไม่ผิดนะเขาไม่ให้เข้าห้องขังหรอกกูจะบอกให้ เออนะ คิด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 สมองคิดคิดหน่อยคิด อืมสมมุติว่ากูโดนจับจริงๆน่ะแม่กับลูกกูเขาก็ไม่เอาไปขังกูจะบอกไว้ให้ เขาจะไปขังได้ไงยายหมอนกับอันมานาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดสมมุติว่ากูกับผัวกูติดคุกนั่น ฮะ ทำไมเขาต้องไปขังเขาจะขังทำไม มันคนละคน อืมถึงจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันก็ตามคนไหนทำผิดก็คือคนนั้นโดนจับ นะ โอ้ สูนี่เนาะ หาเรื่องหาราวนี่เว้าใส่ครอบครัวกูนี่บ่จบบ่เรื่องบ่ราวจักยามได้เนาะสูจังสิตายเนาะกูถามสูแน่ เออ เอิ้น ว่าแต่เราว่าแต่ เราคือครอบครัวเดียวกัน มีอะไรก็ถ่ายก็บอกหมดแต่พอ เอฟ ซี เตือนอะไรก็ออกมาด่า มันไม่ใช่นะบ่าวเพชรพะนะ เตือนบ่นี่นี่เหรอเอฟนี่เหรอเตือน แบบนี้บอกเตือน บอกกูสั่งภาพนี่นะเตือนบอกกูโกหกชาวโลกนี่นะเตือน ฮะ พูดจากวนส้นตีนหมาไม่แดกแบบนี้นะบอกกูว่าเตือนกูแบบนี้บอกกูสิด่าเบิดอะไร สิว่าแต่อย่าว่าแต่คอมเมนต์คอมเมนต์มึงน่ะคือกันกูก็สิด่า เออ นะเตือนอีหยังอีหยังเตือนกูถามแน่สิมาเตือนเห็นหยังไรมันคนละครอบครัวกันน่ะ เออสิมาเตือนอย่างโอ้เสียงเตือนนะโอ้ยขี่รถไปเด้อมึงรถความรถไปตายได้อีข้างคกกูขอให้มึงมีอันเป็นไปเด้อ สู้บ่เห็นบ่คอมเมนต์รู้สู้เห็นเหรอสู้ทำเป็นเป็นทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่ทำเป็นไม่รู้ว่าคนว่าให้กูถ้าผู้ใดว่าให้กูเฮ กันคือมาเดือนเก้านี่กดไล่ให้กันเฮกันคือมาเดือนเก้านี่ผู้ใดว่าให้กูกดไล่ให้กันเป็นตึนหึนหึนหึน สู้ได้พี่ชังสู้กดไล่ให้กันเอากูถามสู้นะสู้ได้หยัง ได้ความสะใจได้ว่าให้กูน่ะนะ บ่ต้องย่านบ่ต้องห่วงว่าต่อไปนี่ช่องสาวลาวบ่าวอีสานน่ะสิไปลบคอมเมนต์ อืมสิเก็บไปเบิดแหละ อืม เผื่อมีอะไรไว้ข้างหน้าก็ได้เก็บไว้นี่แหละ ไม่ต้องกลัว และอย่ามาพูดนะบางทีเม้นหยาบหยาบเม้นหยาบหยาบ เม้นมาได้เพื่อให้เราเจ้าของช่องเขาตอบเจ้าของช่องเขาตอบกลับปุ๊บ แคปไว้ปั๊บ ลบทิ้งปั๊บแล้วไปพูดว่ามันลบทิ้งแล้วเม้นนี้ลบทิ้งแล้ว กูไม่ได้โง่นะ จะบอกไว้ให้ เม้นเอง สักพักหนึ่งลบเอง เอาไปแขวนเอง มันหมายความว่ายังไงอ่ะนั่นน่ะ แล้วมาใส่ร้ายว่าเจ้าของช่องนี่รับความจริงไม่ได้ว่าสั้นซัก เนี่ยพ่อแม่พี่น้อง เออเนี่ยเม้นนี้หายอีกแล้วเอาเม้นนี้หายอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไปเว่ากันนะมันไม่แน่จริง มันรับความจริงไม่ได้ ที่แท้น่ะพวกมึงสร้างสถานการณ์ เอามาเม้นแล้วก็ลบเองแคปไว้แล้วก็เอาไปแขวนเอง อ่า เพื่อจะมีคอนเทนต์ทำแต่ละวี่ละวัน อืม วันนี้วันพระนะคะ อืม อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อกับกูนี่อย่าเด้อ อืม กูจะพูดดีเฉพาะคนให้กำลังใจกับครอบครัวกู ไม่จำเป็นไม่ต้องรัก สาวมนบ่ได้ให้ เอฟ ซี หัก เออ สาวมนบ่าวเพชรบ่ได้ต้องการ เอฟ ซี หัก แค่การกำลังใจเออสู้ๆเด้อสาวมนน้องมานานู่นนี่นั่น แค่นั้นพอ อืมบ่ได้ขาดความอบอุ่น นะ คนไหนให้เกียรติเราเราให้เกียรติคุณ คอยกระเว้ามาหลายครั้งแล้วเด้แต่ถ้าคนไหนไม่ให้เกียรติฟาดแม่มันกลับเลยค่ะ ไม่ได้สนใจ นะ การที่ว่าด่า เอฟ ซี นะรับได้ก็รับ รับไม่ได้ก็อย่าเม้นนะ ถ้าไม่อยากให้ด่าก็อย่าเม้นคำแรงๆ อย่ามาเม้นคำหยาบคาย อืม เพราะว่าคำหยาบคายเหล่านั้นแหละ ที่เหตุในสาวมนหยาบคายกลับ นะคะ สาวมนเป็นจริงๆแล้วสาวมนไม่ได้เป็นคนหยาบคายนะสาวมนเป็นคนเว้าเสียงดังซื่อๆโผงผางซื่อๆเออ สาวมนหยาบคายเพราะคอมเมนต์นะคะ เรียกแม่สาวมนว่าอีหมอย สมควรไหมคุณรู้จักแม่ฉันดีหรือยัง เรียกแม่ฉันว่าอีอันนั่นอีอันนี้ สิ่งเหล่านั้นแหละ พวกคุณทำอ่ะสิ่งเหล่านั้นแหละเราถึงได้สวนกลับ อันนี้คุณต้องเข้าใจด้วย จะเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร เออ ไม่ได้สนใจ แต่ว่าอย่าด่า ถ้าด่ามาก็คือด่ากลับอย่าต้องมาพูดนะ อย่ามาอ้างว่า เอออะไรก็ออกมาด่า เอฟ ซี เอออะไรก็ เอฟ ซี ดีๆเขาจะไม่พูด คนที่เขามีสมองเขาจะไม่พูด นะ ไหนล่ะ ไหนบอกว่าจะไม่มีเงินประกัน ไหนล่ะบอกว่าจะติดคุก ไหนล่ะนู่นนี่นั่น เอามาเบิ้งนะแม่ล่ะ สิ่งที่พูดมาน่ะต้องเอามาให้ดู เออกล้าไหมล่ะกล้าเอาออกไหม เธอหน้าถ้าอยากฮู้จักเด้อจังบ่ได้โกหกตอแหลถ้าอยากฮู้ว่าซื้อสิไปใส่มาใส่ไปดักเลยฮู้จักว่าอีมนนี่สิเดินทางไปใส่น่ะไปดักไว้หมองหันเลย ไปยืนรอเลย นะถ้าคนเก่งจริงนะอย่าเป็นหมารอบกัดกูไม่ชอบ กูชอบกัดต่อหน้า กูไม่ให้ชอบกัดลับหลัง ลับหลังแล้วกูไม่ชอบ จำสกโลกเน่าๆพวกมึงไว้เลย กูจะบอกไว้ให้ ถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรของกูน่ะ เออ เอาซึ่งซึ่งหน้าเลยด่ากูด่าซึ่งซึ่งหน้าเลยกูชอบแบบนั้น เออ กูบ่มักอัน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 พวกอันนาไหวลังหลอกค่ะ หน้ามือเป็นฟ้าตีนน่ะ อืม กูบ่มักแบบนั้น นะ โอเคนะคะ เข้าใจตามนั้นนะ เออ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็พูดหลายๆเรื่องที่การเดินทางนั่นแหละ ไปใส่มาใส่นู่นนี่นั่น คือบ่ถ่ายคลิป คือบ่บอกให้ชาวโลกรู้ เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องบอก อืม ไม่ต้องไปแสดงว่าตัวเองเก่ง ไม่ต้องแสดงว่าตัวเองไม่กลัวใคร นะ จะบอกให้ เออ ถึงกำหนดก็คือไป บ่ถึงก็คือบ่ไป เรื่องนั้นก็แล้วแต่ สิไปใส่กับเรื่องของข่อย อืม รถกับรถข่อย น้ำมันรถกับน้ำมันข่อย ซื้ออยากซื้อกินเดินถอกเดินทางกับเงินข่อย ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ซอย มีผู้ซอยเหลือ เล็กๆน้อยๆก็เป็นบุญของครอบครัวข่อยอันนี้ เพิ่นซอยด้วยใจ เฮาบ่ได้เรียกร้องให้เพิ่นมาซอย เพิ่นก็ซอยเฮา ย้อนความรู้ตนสงสาร เอฟ ซี ทุกคนทุกช่องทางก็ต้องมีหมด อืม มีทั้งคนดีแล้วก็คนชั่ว มีทุกช่องทาง เรื่องการตกทรัพย์เนี่ยอย่าไม่ต้องมาพูดว่าเขาตกทรัพย์ ข่อยบ่เคยว่าบ่โอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ข่อยบ่สบายเด้อ อันบ่าวเพชรแล้วบ่สบาย สิได้ไปหาหมอก็บ่มีเงินไปหาหมอ ข่อยบ่เว้า ข่อยบ่เคยเว้า ผัวข่อยเจ็บขาอยากตายข่อยพาไปโลด ข่อยก็บ่ถ่ายคลิปอีก ข่อยบ่เคยเว้าอีก โอ้ยน้องมานาไข่ ตอนนี้บ่สบาย สิไปหาหมอบ่มีเงิน พี่น้องเอ้ย ให้ ให้พ่อแม่พี่น้องซอยเหลือครอบครัวข่อยแหน่เด้อ ข่อยก็บ่เคยเว้า ข่อยบ่มี อืม นั่นแหละคือคนทำคลิปตกทรัพย์นะ เออ ข่อยมีบ่มีข่อยก็สู้ซนแต่ครอบครัวข่อยนี่แหละ เออ เพิ่นให้ก็เอา เพิ่นบ่ให้ก็แล้วไป เออ การตกทรัพย์กับการบ่ตกทรัพย์มันรู้จักกันนะ แยกแยะ แยกแยะนะคะ ถ้าคุณแยกไม่ออกก็เรื่องของคุณ เด้อ เฮ็ด YouTube นี่บ่มีไผดอกสิบ่ได้เงินจาก เอฟ ซี ได้ทุกช่องทาง อืม มีคนฮักกับมีคนซัง ข่อยสิบอกไว้ให้ซะ เออ แต่ข่อยเป็นยูทูบเบอร์นี่ ข่อยเป็น YouTube คือกันนี่ ผู้เขาบ่มีข่อยก็ยังให้ ข่อยบ่เคยออกหน้าออกตา ข่อยก็ให้ ซ้ำข่อยให้ได้ สี่ห้าร้อยหรือว่าพัน เอฟ ซี ขอเงินข่อยก็เบิดเท่าใดละ ข่อยรวมแล้ว โอ้ย หลายพันหลายหมื่นแล้ว ตั้งแต่ข่อยอยู่บ่อกุ้งพุ้น ข่อยก็ซอยเหลือ เอฟ ซี อ่า บ่แม่นสิมีแต่ เอฟ ซี ซอยเหลือข่อยนะ ข่อยก็ซอยเหลือคือกัน คนที่เบิ่งคลิปข่อย โทรมาหาอัน เมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว พี่มนต์ หนูบ่มีเงินเลย หนูขอเงินแหน่จ้า อยากซื้อนมให้ลูก อันตกงานก็เบิก อ่า เงินก็ยังพันละได้ เงินเดือนก็ยังบ่ได้ เออ เดี๋ยววันที่นั่นวันที่นี่ พอฮอดมื้อมันวันที่ปั๊บ เงียบจัด ก็บ่เห็นโอนมา ก็เงียบเลย ขอได้เหมือน อันมีหยังก็เขาเอิ้นหยังยืมได้เหมือนขอได้อะ ข่อยก็บ่สน ข่อยก็บ่ถามอีก เออ คนแบบนี้ หลายคนบางคนก็เฮาโอนให้ว่า เป็นหันเป็นนี่ว่าถืกผัวตี ถ่ายฮอดรูปหน้ารูปตา เลือดอาบเบิดหน้าตา สิไปหาหมอ ตอนนี้ก็ท้องได้สองเดือนแล้ว ถืกตีนผัวบ่ฮู้ว่าลูกสิแท้งหรือบ่แท้ง มาขอเงินข่อย ข่อยบ่ได้มีเงิน ข่อยมีเงินอยู่ห้าพันบาทในธนาคาร ข่อยก็ลักโอนให้สามพันบาท หลังจากโอนสามพันบาทบ่พอ ข้ามมื้อมาโทรมาอีก อยากได้เพิ่มอีกสองพัน บ่มีหม่องอยู่ อืม สิว่าจังใดซะ ข่อยก็บ่ให้แล้ว ข่อยว่า ข่อยก็มีส่ำนั้น ข่อยซอยเจ้าได้ส่ำนั้น เออ บล็อกข่อยเลยบาดนี้ ก็ก็เพราะว่าดอกความโง่ของเจ้าของเนี่ย ความสงสารคน อืม นะ มีหมดหลักฐานคนมายืมเงินอยู่นี่ เอฟ ซี นะ บ่อยากเปิดเจ้าเนี่ยเปิดนะฮะว่านั่นอีก อืม บางเทื่อก็เคสให้ก็ให้ เคสบ่ให้ก็บ่ให้ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เข้าใจเด้อ เข้าใจเด้อ บ่ต้องว่าใส่คำถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยอยู่ กูเดินทางมาฮอดเมื่อคืนนี่กูยังเมื่อยอยู่ กูยังเพลียอยู่ตอนนี้ กูเมื่อยนั่งรถ แต่เรื่องอื่นกูบ่เหนื่อย โอเค เรื่องโกหกคนมันสิไปเหนื่อยนั้น โกหกซื่อๆก็สิเหนื่อย มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่ต้องใช้สมองขนาดนั้น เออ โอเคนะ อืม